พูวิลล่ากูลืมนะ
เนี่ยเห็นไหม เออเห็นไหม
กูไม่ได้สนใจเลยนะ
กูบอกแล้วมันลืมจริงพี่ตามันลืมจริงเว้ยมันไม่สนใจของผมเลยเว้ยพัดลมอ่ะฮาตาลีอ่ะไม่เว้ยคนดูบอกให้นะพัดลมกูแกเกือบหายเฮียแต่มันชิ้นใหญ่มันไม่ใครกล้าเอากลับเว้ย
ไม่รู้ว่า
โอ้
กูยังไม่รู้เลยเพื่อนเทียโอเวอร์เลย
พี่บุ๊ค สายสี่โนมินีเนี่ย
สายสี่ตรงนี้เหมือนจะเป็นสายสี่ป่ะนี่ไม่แน่ใจว่ะ
ไม่รู้เลยเนี่ย
ยังไม่ดูเลยครับมาดูเดี๋ยวไม่ดูเลยเดี๋ยวจะนั่งดูเลยไหมล่ะ
ขายกล่องตีวุฒิ14กล่องก่อน
โอเคนะเดี๋ยวกูมือรอตรงนี้
เหม่อทำอะไร
นั่งดูคลิปพี่ตะแป๊บนึงคลิปพี่ต๊อด
อ๋อ
คลิปเปิดของขวัญอะ แป๊บนึงเดี๋ยวปิดจอก่อน ไหนคลิปใหม่มาดีสวยมาก ไหนวะ refresh นี่กูบอกแล้วถ้ากดปุ๊บมาแน่บนสุด
นี่น่าจะเป็นของขวัญ
รวมๆเกือบหลักแสน
ค่าที่สุดสำหรับของผมเลย 20,000 26,000หรอ โอ้บอลคู่หนึ่งเลยนะเนี่ย ฮะเปล่า
บอลคู่หนึ่ง
แต่ก็ขอบคุณมากนะเว้ยน้องทุกคนที่ซื้อมาของขวัญใครไม่เจอก็พี่โดนขโมยอ่ะใครไม่ได้รีวิวก็โดนขโมยเด้อ7-8
what
ชิ้นอ่ะกูจำได้อยู่อ่ะวางไว้อ่ะ
7-8 ชิ้น
ตื่นมาหายหมดเลยถามว่าแม่บ้านเห็นไหมไม่เห็น
<laughs>
ไม่เห็นไอ้พวกที่กลับก่อนอ่ะตากลับแล้วเด้อเจอกันกูก็เมาเนาะเจอกันยังไงน่าจะยิบไปด้วย โอ้ยักย้ายลืมเลยเว้ย เฮ้ย โอ้ทำไม่เป็นแล้วครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับไม่รู้กี่รู้อะไรละ
ใครซื้อเพย์สี่ให้แกวะ ใครซื้อเพย์สี่ให้แกวะ เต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  อ๋อเมียเหรอพี่นุกเหรอ
โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆชาว FiveM หรือว่าชาว YouTube ทุกๆคนทางบ้านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวของขวัญวันเกิดนะครับเนี่ยที่อยู่ต่อหน้านะครับว่าพี่ได้อะไรบ้างก็คือมันได้เยอะกว่านี้แหละแต่ไม่รู้แม่งหายไปไหนเนาะตื่นเช้ามาเพราะว่าวางไว้ไม่ได้เก็บจักใครขโมยของขวัญวันเกิดไปเรื่องก็มีลูกอ่ะแต่ที่สำคัญอ่ะพวกน้องๆพวกไอ้ฟ้าพวกอะไรที่ไอ้หมึกมันซื้อมาให้อ่ะผมจะพูดอย่างนี้ว่าผมเอามาเก็บล่วงหน้าและไอ้พวกตามมาให้ข้างหลังอ่ะผมแบบวางไว้อยู่ไอ้ตรงโต๊ะไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะโซฟาที่มีคนไปหยิบอะไรก็ได้อ่ะสงสัยแม่งหยิบกลับบ้านด้วยขโมยก็ขโมยกันไปตรงนั้นแหละมั่วซั่วกันไปก็เหลืออย่างที่เห็นนี่แหละมีกี่อย่างเนี่ย1
เย็ดแล้วโชว์แล้วแกโชว์เพย์สี่ก่อนเลยนะเว้ยเฮีย เพย์ห้าเพย์ห้าเออเพย์ห้า เย็ด ROG
2 3 4 5 6เหลือ6อย่างผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะตอนจริงมันมีเป็น10กว่าอย่างอ่ะแต่มันหายนะมีเนาะ
จริงพี่
ก็เหลืออย่างที่เห็นนี่แหละครับไอเนี้ยไม่รู้ว่า
ไม่คนดูบอกให้นะพัดลมกูแกเกือบหายเฮียแต่มันชิ้นใหญ่มันไม่ใครกล้าเอากลับเว้ย ผมบอกให้นะพัดลมกูอ่ะกูจำได้แกบ่นดูไอ้โกน้องเอ้ยพัดลมกูเกือบลืมหยิบของมึงไอ้เฮียพี่จ้าบอกเงี้ย เกือบเริ่มหยิบอะไอ้เหี้ย
ของใคร
ไอ้สัตว์อย่างฮาไอ้เหี้ย
โรบินสัน
ขโมยเยอะโอ้ไม่รู้ไอ้เหี้ยมันมั่วบ้านงานกันเยอะเว้ย
เป็นห่วงผมมากซื้อเสื้อกันหนาวมาให้ผมแล้วดูเสื้อกันหนาวกับตัวผมนะเฮ้ยมันใส่ได้อยู่นี่มันรู้นะเนี่ยไซส์อะไรเนี่ย
ไม่มันมั่วบ้านงานเว้ย
โอ้หนาวจัด
หล่อพี่
ในงานมันมั่วจริง
ใช่เหรอ
โอ้ชมพูไปหาเลย
เว้ยคนดูบอกให้นะ ไอ้เหี้ย
โอ้ยดีดีดีขอบคุณนะครับของขวัญวันเกิดอันนี้ของใคร
วันแรกคนเป็นร้อยวันที่สองคนอยู่30 40คนนี่เหี้ยสนุกครับสนุกสนุกสนุกพี่ตาแก
ไม่รู้นะไปดูเอาเอง
น่ารักน่ารักแกน่ารักแกน่ารักมาก
ใครรู้ก็ตอบด้วยอ่ะของขวัญใส่เซฟตุ๊บโยอ่ะต่อไปก็นี่ก็น่าจะจำได้เป็นของเสียแบงค์ของขวัญวันเกิดไอ้เย็ดแม่ให้กูแช่งกูตายเปล่าเนี่ยแดกก็แดกไปเยอะแม่งแดกไปเป็นล้าน
หล่อพี่เกตหล่อจริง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 คน พี่เกตหล่อ
2-3 ล้านแล้วพี่เต้ก็แบ่งหน่อยดูให้มาโอ้ไม่ต้องรู้ครับเฮเนซี่อันนี้ก็ประมาณอยู่ 2-3 พันไม่ต้องสืบนะครับ
โอ้ โห
แตก
ไม่รู้อ่ะให้คนดูไปกินเลยส่วนอันนี้ก็เป็นของขวัญของพี่นุกนะครับที่ซื้อให้ของเพ
อีจังหวัดอะไร พี่โกคนที่ไหนครับคนกรุงเทพนะครับแต่ว่าแม่ผมเป็นคนเหนือแม่ผมเป็นคนเหนือพ่อเป็นคนใต้ผมก็ไปต่างจังหวัดบ่อยแหละก็ ฟังได้พูดได้นิดหน่อย
5นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูกันแล้วกันมันทรงดูยากโอ้โหไอ้นี่ก็เป็นห่วงกูอันนี้ก็ไม่รู้ว่าของใครหูฟังกูอ่ะที่กูใช้อยู่อ่ะมึงเป็นห่วงกูใช่ไหมกูรู้ใครของใครไม่รู้นะไอเนี้ยอะไรอ่ะกูอ่านไม่ออกหรอก
ใช่ครับ ไอ้เขือตัวแค่นี้นี่ตัวคอผมนี่เท่าไหร่ผมนี่ไอ้เขือ มันไม่กล้าเลยมันไม่สบตาผมเลยเขือบอกให้นะ
HyperX หรือเปล่าวะนี่ ไม่รู้เหมือนกันก็ขอบคุณมากน้อง
มันไม่กล้าผมเลยแต่ผมไปปั่นสล็อตไอ้เขือมาเฮียอย่างฮา
เชื่อป่ะผมไม่เคยดูของขวัญวันเกิดเลยนะใครให้มาก็โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็วางไว้ขอบคุณครับขอบคุณครับวางไว้อันนี้น่าจะเป็นของไอ้หมึกจำได้เพราะน้องมันเอามาให้ตอนยังไม่เมาส่วนอันนี้เป็นของพี่ซีเดี๋ยวใหญ่แค่กระเป๋าเปล่าเนี่ย
โหยเฮียหลุยตัวนี่ เท่านมผมมาไอ้หลุยอะ
Dior โอ้กูว่าให้ทายน่าจะเป็นน้ำหอมเพราะ Dior น่าจะเป็นพวกน้ำหอมไม่งั้นครีมที่เหลือก็ตามหน้างานหาย
พี่ลิเกลสวยไหมสวยพี่ลิเกลสวย
7-8 ชิ้นอะตื่นมาแบบไม่รู้ว่าใครขโมยเรื่องใครขโมยก็
พี่เกตห่วงจัดห่วงจัดอ่ะผมเดินไปคือวันนั้นคือวันงานใช่ไหมมันมีคือวันงานอ่ะมันมีพี่เกตกับไอ้เกตเพื่อนผมใช่ไอ้ชาลีอ่ะใช่ไหมคนดู พี่โตเกียวเกือบกระทืบผมในงานอ่ะไอ้เหี้ยผมเล่าให้ฟังพี่หมึกตัวจริงหรอไหมพี่ว่าสู้พี่ไม่ได้หรอกไอ้หมึกมัน act เว้ยมันขี้ act ไอ้หมึกอ่ะมันขี้ act เว้ยคนดู ไม่ผมเล่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคือมันมีไอ้เกตคือเพื่อนกูชาลีดอกจิก IGL อ่ะไอ้เกตคือเพื่อนผมชาลีนะ ผมเรียกชื่อ OC มันใช่ไหม มันขี่ไอ้หมึกมันขี่ act อย่าไปอะไรกับมันเยอะน้องนั่นแหละ อ่ะไอ้เกตคือเพื่อนผมกับพี่เกตก็คือสเก็ตแลนด์ที่ไปงานถูกไหมแล้วมันยืนข้างกันอย่างนี้พี่เกตตรงนี้ไอ้เกตตรงนี้ดูนะพี่เกตไอ้เกตพี่เกตไอ้เกตอย่างนี้ถูกไหมกูก็เรียกไอ้เกต ไอ้เฮียเกต พี่โตเกียวจะกระทืบกูไอ้เฮียบอกกูล้อหลอก ผมล้อหลอกตรงไหนผมแค่บอกไอ้เฮียเกตผมบอกอย่างเงี้ย ผมล้อหลอกตรงไหนอะผมถามหน่อยไอ้เหี้ยผมไม่ได้ล้อหลอกคุยผมก็พูดความจริงผมก็เรียกเพื่อนผม สายฟ้าไปสายฟ้าไปครับไอ้เหี้ยฟ้าหลับอย่างเดียวเลยเหี้ยสายแว็บไม่ได้สายฟ้าสายแว็บ สายแว็บกูเผาหมด
มึงมาทั้งแบบงานวันเกิดกูมันก็มีเฮลมีเฮลสุดท้ายมันก็ของกูไปเฮลด้วยเนาะขอโทษนะไอ้ของใครที่ห
นะเคมาวันที่สองคุณดูมาวันที่สองนะเคมาวันที่สองมาบ้านอีกหลังหนึ่ง
ายสำหรับน้องๆที่เอามาให้กันที่หายก็ขอโทษด้วยนะครับส่วนเพื่อนผมบอกว่าจะส่งให้อีกประมาณ2 วันเดี๋ยวมารอดูกันผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับแต่ของเพื่อนดีนะกลัวทำหายรู้อยู่หรอกถูกไหมล่ะเพื่อนเพื่อนก็เลยส่งตามหลังมาโอเคมาดูกันก่อนอันเนี้ย
พี่เปามาวันที่2ครับพี่เปากับน้าเคมาวันที่2
ไม่รู้ว่าเป็นของใครแต่ก็ขอบคุณมากอีกทีนะขอบคุณนะครับ
เฮ้ยพี่ลืมอีกชิ้นนึงอ่ะ
ไหน
ข้างหลังพี่อ่ะ
โอ้ยแม่งเอ้ยลืมได้ยังไงวะไอ้เหี้ยกูจะพูดนะมึงฟังปากกูดีๆนะเวลาไปงานวันเกิดใครอ่ะมึงจะไปหาซื้อนะแบบเนี้ยโดนส่งตีนนะไอ้เหี้ยไล่ออกงานเลยแหละแต่ว่าเห็นเป็นน้องเฉยๆยังอยู่อ่ะมึงดูดิ
ของกูเหรอ
มึงดูมันซื้อมาให้กูดิ
โอ้โห
เอาจริงป่ะวันแรกอ่ะที่หลังจากที่นอนเสร็จอ่ะเห็นไหมที่เราเมาแล้วนอนเสร็จตื่นมากลับจะไปบ้านอีกหลังหนึ่งบ้านพักอีกหลังหนึ่งอะพูวิลล่า
ไอ้เหี้ย เนี่ยเห็นไหม
อืม
กูลืมนะ
เออเห็นไหม
กูไม่ได้สนใจเลยนะ
กูบอกแล้วมันลืมจริงพี่ตามันลืมจริงเว้ยมันไม่สนใจของผมเลยเว้ยพัดลมอ่ะฮาตาลีอ่ะ ไม่สนใจเลยเว้ยไอ้เหี้ยอู้ห่วย
ครับ
ครับว่าไงครับ
โออยู่ไหนครับเดี๋ยวเอามาคืน
อยู่ เลเวลล่างครับเลเวลล่างเลเวลล่างครับ
โอเคเดี๋ยวมาให้เลย
นุข่วยเหี้ยมันเกือบลืมฮาโตริกูจริงนะพี่ตา
นะลืมเลยอันนี้น่าจะเป็นพัดลมฮาโตรินะครับคือเป็นห่วงกูแหละกูร้อนอ่ะกูเปลี่ยนแอร์มาใหม่แล้วอยู่ในห้องแอร์หนาวยังให้หลุยปิดแอร์ให้อยู่เลยคือเป็นห่วงพี่แหละเนาะสงสัยเอาแบบมาให้เราจำไงแบบไม่ลืมแต่เป็นห่วงด้วยก็คือเป็นพัดลมฮาโตริของโก๋ลีโอ้โห เอาจริงอ่ะพัดลมอ่ะผมในบ้านมี1มี2มี3มี 4มี 5มี6 แล้วเนี่ยแล้วก็
เออเปิดไปเถอะพี่ ไม่เว้ยคือมันเปิดได้เว้ยคนดูมันได้ใช้เว้ยเชื่อผมดิ คนดูเชื่อไหมมันต้องได้ใช้เว้ยเดี๋ยวมันต้องได้เห็นอยู่ในบ้านแกสักตัวหนึ่งอ่ะ
มีในครอบคอมเป็น7ตัวแล้วเนี่ยเป็นห่วงกูโอเคเข้าใจนี่นะครับแม่งเสือกให้มาประกอบเองด้วยขอบคุณมากน้องอ่ะพี่ตีราคาให้เลย300
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่300นะไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ 1,000 ครับ900 กว่าบาทครับเกือบพันครับคนดู มันไม่ใช่300ครับโอ้โห16 นิ้วไอ้เหี้ยบอกคุณ300โอ้ย อู้ตาเอ้ยเกิน 300 ครับโอ้
300 มึงมาดูกล่องข้างในดิที่ให้มา
มันพันนิดๆครับผมซื้ออย่าบอกพี่ตาผมซื้อลดราคาไม่นะคนดูผมซื้อลดราคามาด้วยจริงๆมันเซลล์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 เว้ย <laughs> มันเซลล์อยู่ผมเลือกผมคว้าขวับเลยตอนจะซื้อเครื่องกรองอากาศกลัวหายใจไม่ออกช่วงนี้เห็นแกเลือดออกจมูกบ่อย เห็นแกเลือดออกจมูกบ่อยกลัวแบบต้องการอากาศที่มันสะอาดเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่มือสองครับไม่ใช่นะฮัลโหลคนดูมันไม่ใช่มือสองครับ หาพูดหาสัวหามั่วไม่ใช่มือสองนะครับมือหนึ่งครับ มันมือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่งเออ ไอ้เหี้ยมันมือหนึ่งมือหนึ่งครับไม่ใช่มือสองนะโอ้
น่าจะประกอบเองครับก่อตรงนะพี่ประกอบไม่เป็นหรอกน้องเอาง่ายเดี๋ยวพี่เก็บไว้เลยปีหน้าเผื่อได้ใช้หน้าร้อนเมษานี้เออว่ะน้องมันแม่งเป็นห่วงกูจริงว่ะมันรู้ใจนะเดือนเมษาอากาศร้อนเลยซื้อพัดลมมาให้แต่เขาไม่ใช้กันแล้วน้องเขาใช้แอร์โอ้แต่ก็ขอบคุณมากโกน้อง2
เออสวยนั่นแหละ เย้
ปีพี่ก็ไม่ลืม ปีไหนๆก็จะเอามาแบบนี้นะดูสดตีนจริง
<laughs>
อย่าไปหาซื้อเลยน้องเอ้ยหูฟังนี่ก็ไม่ได้ใช้นะครับก็แต่เก็บไว้ที่จะมีใช้อย่างเดียวก็น่าจะเป็น
อีอ่ะ
PlayStation นี่แหละครับส่วนของไอ้หมึกอยากเห็นบ้างว่าคืออะไร โยน โยน โยนแกะย่างเนาะ <laughs> ห่อมาแบบไม่ต้องบอกหรอกโอ้ยส่งมาจากจีนด้วยนะนี่ บ่งบอกเลยมึงไปซื้อมาจากจีนให้กูใช่ไหมนี่แต่ไม่ขออย่างเดียวไม่ขอจีนแดงนะ
ดูแข่งครับดูแข่งดูครับดู3 ทุ่มนู่น
วิ โอ้โหเป็นห่วงกูเหลือเกินเฮ้ยมันอ่านว่าอะไรวะ
ดิว
เย
ดิวโอ้โห
้เสื้อแบรนด์ริว
ในเกมไม่พอมึงยังมาส่งให้กูอีกเนาะเออเว้ยน่าจะเป็นของไอ้หมึกเพราะหมึกบอกว่าเป็นเสื้อแต่ไม่รู้ว่าเสื้ออะไรไม่รู้ราคาเท่าไหร่เห็นน้องมันบอกอยู่ราคาประมาณ 5,000 โอ้แม่งแกะไงวะหมึกโทษนะน้องพี่ฉีกนี่เลยได้ไหมพี่ดูจากทรงแล้วมันน่าจะยากกว่าน้องเออนี่ไงแกะไงดูให้ดูป้ายราคาเท่าไหร่โอ้ยเชียกูนึกว่าแต่ป้ายราคาโอ้แต่พี่จะใส่ให้ดูหรอกเนาะหน้า stream เป็นห่วงพี่มากเลยเนาะ เฮ้ยรู้ได้ไงว่าพี่ชอบสีแดงเนี่ยเฮ้ยมึงมันรู้ใจเนี่ยเป็นกลิ่นใหม่อยู่เลยนะครับโอ้โหมี tag ด้วยในเกมไม่พอยังส่งมาให้พี่ขอบคุณมากครับน้องมันประมาณเท่าไหร่ไม่รู้อะต้องถามไอ้หมึกอะไอ้หมึกก็ไปตอบในไลฟ์เอาเองแล้วกันแต่ก็ยังดีกว่าไอ้พัดลมอะเอาจริงไอ้นี่มันยังได้ใส่อะไอ้พัดลมเอามาเก็บ
อะไรวะ มันได้ใช้
โอ้กูเห็นแล้วกูแบบกูท้อต่อไปก็ของพี่ซีนะครับแอดมินสตาร์ทาวหลังบ้านอะโอ้โหยอเป็นน้ำหอมน้ำหอมอันนี้หอมมากแต่อันนี้แพงอยู่ประมาณ
มันได้ใช้เว้ยโอ้ควาย
3,000 กว่าบาทดูได้ป่าวะกูจำได้เลยเออนี่เห็นไหม 3,650 บาทเห็นปะ เออเวลาสาวได้ดมกลิ่นอะ
ไม่คนดูมันต้องกล่องใหญ่ๆ
เล่นเกมให้หมอหน่อยครับ
ถ้ากล่ องเล็กพี่ตาแม่งลืมแน่ของผมอะผมมั่นใจเลย ขนาดเสื้อกูอะเอากลับมาหรือเปล่าคนดูครับถ้าวันนี้พี่ตาขึ้นในทีมคนดูฟังนะคนดูถ้าขึ้นพี่ตาขึ้นในทีมนะคนดูครับฟังนะ ถ้าพี่ตาขึ้นในทีมฝากบอกพี่ตาว่าเสื้อกูอะ เสื้อไร้ลักษณ์ limited edition ไม่ได้มีวางจำหน่ายแล้วเอากลับมาไหม เออกูให้ไปแล้วหายหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย ถูกไหม กูว่าโดนขโมยเว้ยที่คนมันอยากได้เยอะด้วยกูถือมา2ตัวให้พี่คิงตัวนึงให้พี่ตาตัวนึงไอ้เหี้ยเรือทรงหายหมดไอ้เหี้ย
เรื่องอะไรครับ
รักแร้ไม่ได้กลิ่นด้วยรอบเนี้ยได้กลิ่นเดียวน้ำหอมพี่ต้อนในเดียวครับก็ไม่ได้ใช้นะผมก็
จริง เรือทรงหายหมดไอ้เหี้ย
โกโกน้องโกโก
เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะของพวกแบบเนี้ย
ว่าไงพี่อ้าว
เรื่องอะไรครับ
นี่นี่นี่
471ครับ471
ไวไหม
เรียบร้อยไวได้ไหมครับเจออันเวลได้ไหม
ลืมระเบิด กลับ อดติ
จริงไหมเนี่ยจริงเหรอ
จริงจริงของจริงเลยปวดหัว
ดูแป๊บนึงนะพี่แป๊บเดียวขออีก10 นาที
ได้ได้เวลาคิวคิวพี่คิว
เพราะว่าของในบ้านยังเหลืออยู่ประมาณ 2-3 กล่องที่เหลือก็หายนะครับของขวัญมันเกิดใครหายพี่ก็ขอโทษด้วยนะพี่แบบสับเพ่าเองอะ
เออไม่หายก็ลืม ไหนๆคนดูเยอะแล้วคนดู1,800 กว่าคนก็ใครยังไม่ได้กด sub เป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกด sub เป็นกำลังใจให้กันนะครับคนดูแล้วก็ส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่ไม่กดติดตามฝากกดติดตามกด sub เป็นกำลังใจให้กันได้ใครจะ donate กาชาส่วนตัวให้ผมลิงก์อยู่ที่ปักหมุดหรือถ้าใครจะ donate กาชาแก๊งก็ QR code อยู่ที่หน้าจอเลยครับลิงก์อยู่ที่ปักหมุดนะกาชาส่วนตัวผมชื่อวัชรสุไข่นะครับทั้ง2บัญชีเลยถ้าเป็นบัญชีแก๊ง ถ้าเป็นบัญชีแก๊งนะครับจะเป็น กรุงศรีถ้าเป็นบัญชีผมจะเป็นกสิกรนะคนดูฝากโปรโมทกันด้วยครับจะได้แบบมีของเล่นเนาะบัญชีกรมบัญชีแก๊งไอ้เหี้ยกูเห็นเงียบนานแล้วตั้งแต่กุมภาก็ไม่มีใครกุมมือเลยไอ้เหี้ยสัตว์ไม่มีใครกุมมือไม่มีใครโอนเลย
เออเป็นเพราะพี่เองแหละเนาะ โอ้เอานี้เอาไปไกลๆเหล้านะอันนี้น่าจะดีสุดขอบคุณมากน้องเสื้อเป็นห่วงพี่มากเอาเหล้าไปไกลๆพี่เลยน้องส่วนเนี้ยผมอยากลุ้นตัวเนี้ย
พี่เปียวข้างไหนมายืมรถได้พี่ อ่ะพี่อะไรนะ
ของพี่นุ๊กที่ซื้อให้เนี่ยแผ่นลักลอยแหละน้องๆตามภาษาน้องน้องก็ซื้อแบบเดียว
อ๋อ รุ่นอะไรน้อง BM เอ้ยไม่ใช่ BM อะไรวะ
โอ้พี 5เออเนี่ยน่าสนใจกว่าดูแล้วครับจากของขวัญว่าใครเลียวไม่เลียวลักร้อยลักพันนะก็ขอไอ้โกว่าได้ลักร้อยแหละน้องๆตามภาษาน้องน้องก็ซื้อแบบตามภาษาของเล่นน่ะแล้วก็พอซื้อเสร็จก็ทำอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ โอ้ควายน้อยใจว่ะมันไม่ได้หลักร้อยเว้ยเฮีย ไม่ได้หลักร้อยคนดูเสื้อผมหาซื้อไม่ได้นะผมให้แกอ่ะเออ
เก็บแว่นไงเก็บแว่น
แม่งล้อเสียเลยเฮีย
อุ้ยมันดู โอ้โหมีหนังสือบอกไว้เนาะเหมือนกูทำเป็นอ่ะกูทำไม่เป็นอุ้ยมีจอยให้ด้วยนี่ครับมีจอยให้ด้วยนะ
มีจอแบบใหม่ด้วยพี่
เอาไว้เล่นได้เออว่ะไว้เหงาเนาะเฮ้ยจอยแม่งมีไฟด้วยว่ะกดปุ๊บมีไฟปั๊บเลย โอ้มีที่ชาร์จตรงนี้ด้วยไม่ต้องใช้ถ่านใช่ปะซื้อของมาอันนี้ได้ใช้เลยนะมาต่อกับจอทีวีได้ปะ
ต่อได้พี่
โอเคเฮ้ยแกะไงเนี่ยเฮ้ยอุ้ยจอยมี2อันอันนี้ก็หนังสือแบบอะไรไม่ได้ใช้หรอกเพราะกูฉลาดอยู่แล้วในการทำน่าจะมี2อันปะ
เออเสื้อคนก็หากันให้ควัก ไอ้เหี้ย
ก็ไม่ใช่จอยนี่เป็นไรวะแกะออกมาก่อนแล้วกันโอ้จอยมีจอยเดียวหรอแล้วก็ให้กูเล่นยังไงเนี่ยจอยเดียวมันมีแต่สมุดเหมือนกูอ่านออกอะเอาจริงไม่มีใครอ่านหรอกไอ้อย่างนั้นอะวันนี้น่าจะเป็นตัวเครื่อง โอ้โหเป็นห่วงกูจับสมุดมานี่ปะเอาไปเรียนหนังสือข้างในเลยอ๋อมีตรงนี้อีกอันนึงนะครับโอ้มาแอบซ่อนโอ้ยมันทำกล่องมาดีอยู่นะคนดูทำมาแอบไว้ผมแบบไม่รู้เลยเนี่ยนี่ก็ใช้เสกโยน
ฮัลโหลกูฮาตัวนี้เหมือนเสื้อหมึกไอ้บัวไปใส่ใช่เหรอ
วันนี้ก็น่าจะเป็นไอ้นี่เหมือนเคยเห็นในตู้เย็นป่ะเวลาไว้
ใส่ไข่
เวลาใส่ไข่หรือว่าใส่น้ำแข็งอ่ะอู้หนักอยู่เนี่ย
อุ้ย
อุ๊ย
นี่น่าจะเป็นของขวัญล้ำค่าที่สุดสำหรับของผมเลย 20,000 26,000หรอ โอ้บอลคู่หนึ่งเลยนะเนี่ย
ฮะ
ฮะเปล่า อุ้ยหน้าตาแม่งสวยว่ะ
สวยพี่
ดูดิสวยป่ะ
สวยมาก
โอ้มาปุ๊บแม่งสวยว่ะผมจะพาไปรีวิวดูก่อนเลยว่าดีไม่ดี
บอลคู่หนึ่งเฉย What fuck จัด
เดี๋ยวพาไปดูนะวิธีการต่อเลยเนาะเพื่อไม่เสียเวลาแต่ก็ขอบคุณมากนะเว้ยน้องทุกคนที่ซื้อมาของขวัญใครไม่เจอก็พี่โดนขโมยอ่ะใครไม่ได้รีวิวก็โดนขโมยเด้อ7-8 ชิ้นอ่ะกูจำได้อยู่อ่ะวางไว้อ่ะตื่นมาหายหมดเลยถามว่าแม่บ้านเห็นไหมไม่เห็น ไม่เห็นไอ้พวกที่กลับก่อนอ่ะตากลับแล้วเด้อเจอกันกูก็เมาเนาะเจอกันน่าจะยิบไปด้วยเฮ้ยกูรู้นะเพื่อนมึงเนี่ย
ขอบคุณกาชาแก๊งนะครับ220 บาทใคร donate กาชาแก๊งขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
แต่พัดลมไม่หายเนาะพี่เนาะ
ส่วนตัวก็ donate มาได้นะครับเอางี้
โอ้ยพัดลมไม่มีใครเอาอยู่แล้วแต่ไอ้เนี่ย
เอ้ย ฮัลโหลตาเป็นไรกับพัดลมกูวะกูเริ่มแขวนพัดลมกูแล้วพัดลมกูที่แบบโดนเอาไงเอาแหวกมากัดพัดลมกูไม่ยุดไอ้เหี้ยกูเริ่มงงแล้ว แขวนกูว่าพัดลมกูโดนแขวนแล้วตอนนี้กูว่ามันทั้งคลิปกูบอกให้นะ เพย์สี่พัดลมมันก็อยู่ที่การใช้งานสุดท้ายมันก็ได้ใช้ หน้าลงหน้ารอดอะไรอย่างเงี้ย
วางไว้อยู่ตรงนู้นมีอยู่แล้วยิบไปเลยแหละเพ5คนดูครับมาดูดิ บ่งบอกว่าสกปรกเลยอ่ะไอ้เหี้ยข้าวไอแฮปแม่งไม่ได้หุงมาเป็นปีแล้วไอ้เหี้ยตั้งแต่2 ปีกูรู้จักแกมาแกส่งมาให้กูกินน่ะ โหแต่ว่าแม่งถุงแม่งแพ็คดีเว้ยขนาดฝุ่นอะไรเกาะแม่งยังแบบไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวผมจะลองหุงกินดูพี่อิ่มอยู่เนาะถุงขนาดเนี้ยอิ่มอยู่ขอบคุณมากพี่ยังขายอยู่ไหมในข้าวเห็นอยู่เห็นอยู่อ๋อเห็นอยู่เนาะผลิตจากข้าวเปลือกนาปีแท้ข้าวหอมมะลิคัดพิเศษโอ้โหขายคอมไม่พอขายข้าวไปด้วยโอ้โหมีบัตรประชาชนไอ้เหี้ยหลุยเนี่ยดูดิโต๊ะแม่งยังโสเลยและอะไรเนี่ยอุ้ยมันเอามาดูดเหรอโอ้โหไอ้เหี้ย
เนี่ย ขอบคุณซับนะครับขอบคุณนะครับ เอาหมดนะครับ JMRK หมดนะครับ
ซิก้า
มันเอาซิก้ามาด้วยเนี่ยโอ้เป็นเล็กเป็นเล็กแม่งเอาแต่น้อยเลยนะมึงหลุยโอ้อะไรของมึงเอาไก่โอ้เอาไว้เล่นด้วยให้หมาก็เล่นกับหมาเนี่ยแป้นพิมพ์เวลาต่อยไม่ตึงไงเวลาต่อยแบบไม่ไปก็เปลี่ยนอีกแป้นหนึ่งอะเก็บไว้อะหลุยโต๊ะมึงก็มีแต่ขยะแหละน้องรีโมทแอร์ก็อยู่กับมัน
เอาเสร็จหน่อย ใช่เขาตีแล้วเหรอคนดู
อันนี้น่าจะเป็นที่รองเมาส์ปะอันนี้ก็วางไว้ตรง
ใช่เดี๋ยวค่อยมานั่งดูต่อไหมกลับบ้านไปนั่งดูเขาตีกันก่อนไหม พี่พูดว่าไปส่งบ้านหน่อยพี่ชายไอ้บ้างทำอะไรเพื่อน
เราไป เราไปหาดูไฟกันไหมน้อง
ฟาร์มมาเด
หรอดูผมว่าดูข้างนอกไม่ลั่นกว่าหรอพี่
ไม่ใช่อ่ะไฟ มันดูจากไหนอ่ะ
ไม่รู้หาดูอ่ะพี่หาดูอ่ะ ออกเมืองไปนั่งดูดีกว่า ออกเมืองไปนั่งดูดีกว่าว่าคนดูไอ้เหี้ยดูข้างนอกน่าจะเพลินกว่าปะ
ในมดเนี่ย
ผมว่านั่งดูข้างนอกว่าเดี๋ยว3 ทุ่มเพื่อนแข่งผมไปนั่งดูข้างนอกดีกว่าไอ้เหี้ย
ก็ได้นะเออ
พี่อยู่บ้านก็ดูได้พี่ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรหรอกไม่ได้มีผลต่อเมืองเราก็แค่
เออก็ดีก็ดี ใช่ใช่ใช่
ไม่อยากออกเฉยเราก็เหม่อที่บ้านอยู่แล้วไงไม่เอามาใช้ในเมืองอยู่แล้ว
ใช่
แต่ไปออกเมืองก็ดีมันก็ไม่ต้องมีให้ใครมานั่งแบบบ่นหรือพูดได้ไง
อืม
เฮ้ยขอบคุณนะครับฟอร์มูล่าขอบคุณนะครับใครกด sub ขอบคุณมากนะครับผมกด sub เป็นกำลังใจให้กันขอบคุณนะครับคนดู